ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าซีรีส์เรื่อง The 100 เป็นซีรีส์แนวไซไฟเอาตัวรอดที่เข้มข้นและครบรสที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลยครับ แต่ว่ามันกลับไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก อาจเป็นเพราะเนื้อเรื่องที่แต่ละซีซั่นนั้นออกทะเลไปไกลลิบจนกระทั่งหลังๆมาเนี่ยมันหลุดอวกาศไปแล้ว แต่ว่ากลับกันในความคิดของผมมันกลับเป็นซีรีส์ที่สนุกมาก เราจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครแต่ละคนตั้งแต่เป็นเด็กกระโปกไปจนถึงเป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัวและที่สำคัญเลยมันไม่ได้เป็นซีรีส์แนวซูเปอร์ฮีโร่ที่จะมีฝ่ายดีฝ่ายเลว ทุกคนล้วนแต่อยู่ในกรอบการเป็นมนุษย์ที่ต้องพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอด บางครั้งพวกตัวหลักที่เราเอาใจช่วยมาโดยตลอด กลับมีการกระทำที่เลวร้ายไม่น่าให้อภัยได้ ในทางกลับกันพวกตัวร้ายที่เราเกลียดนักเกลียดหนา แต่สิ่งที่พวกเขาทำไปก็เพื่อต้องการจะหาทางเอาตัวรอดเท่านั้น บางตัวละครเรากลับรู้สึกเห็นอกเห็นใจและสงสารพวกเขา ซึ่งมันเป็นซีรีส์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมายที่เอ่อล้นออกมา มันเลยกลายเป็นซีรีส์ที่ผมชอบมากที่สุดเลยครับ และที่สำคัญในแต่ละซีซั่นจะมีโจทย์การเอาตัวรอดที่แตกต่างกันไป เหมือนกับว่าเรากำลังดูซีรีส์คนละเรื่องยังไงอย่างนั้น จากการที่ต้องเอาตัวรอดบนโลกกลายเป็นการต่อสู้กับเทคโนโลยี AI จนกระทั่งในช่วงหลังๆ กลายเป็นสงครามระดับจักรวาล แถมยังมีการใส่ความเชื่อต่างๆ แฝงเข้าไปด้วย ไม่ว่าจะพิธีกรรมที่สืบทอดกันมา ไปจนถึงความเชื่อแนวพระเจ้า เนื้อหาของซีรีส์ The 100 นั้นเกี่ยวกับโลกในอนาคตที่เกิดมหันตภัยนิวเคลียร์จนทำให้โลกนั้นไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ ทุกคนเลยพากันอพยพหนีขึ้นไปอยู่สถานีอวกาศ ซึ่งมีชื่อว่า The Ark เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาเริ่มขยายครอบครัวมากขึ้นเรื่อยๆ จนทรัพยากรไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอีก การจะกลับลงไปโลกเลยก็ยังไม่รู้ว่าจะสามารถอาศัยอยู่ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดลงไปแล้วอยู่ไม่ได้ขึ้นมาก็จะตายฟรี ทางแก้ปัญหาก็คือพวกเขาเลือกจะส่งนักโทษ 100 คนลงไปสำรวจก่อน ถ้าสามารถอาศัยอยู่ได้ก็ให้ส่งข่าวกลับไปยัง The Ark แต่ถ้าอาศัยอยู่ไม่ได้และตายกันหมดก็ไม่มีอะไรเสียหาย เพราะพวกเขามีคดีติดตัวกันอยู่แล้ว ต่อให้อยู่ The Ark ต่อไปก็เสียทรัพยากรเปล่าๆ ซึ่งแค่ได้เห็นพล็อตเรื่องในซีซั่นแรกก็ทำให้ผมอยากดูแล้วครับ อยากลุ้นว่าบนโลกที่เคยเกิดรังสีนั้นมันจะเป็นยังไงต่อ พวกนักโทษพวกนี้จะเอาชีวิตรอดกันแบบไหน และที่สำคัญพอดูไปซีรีส์มันก็วางปมต่างๆไว้เรื่อยๆ แต่ว่าพอจบซีซั่นแล้วกลับไม่ค่อยเฉลยอะไรให้รู้เลย แถมยังดูเหมือนว่าปมที่มันทิ้งเอาไว้จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเลยด้วยซ้ำ บางปมโผล่มาให้เห็นแวบๆแล้วก็หายไปเลย ปล่อยให้ผมค้างคาใจอยู่แบบนั้น จนเมื่อดูไปถึงซีซั่นหลังๆ ปมต่างๆที่เคยทิ้งเอาไว้ก็เริ่มเฉลยออกมาทีละนิด ซึ่งหลังจากจบซีซั่นที่ 7 มันก็ได้เฉลยทุกอย่างที่ค้างคาใจมาตลอด จนผมหายสงสัยและจบไปอย่างอบอุ่น นี่ก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมชอบซีรีส์เรื่องนี้มาก ถึงแม้จะเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบของใครหลายๆคน แต่สำหรับผมแล้วมันกลมกล่อมมากเลยครับ ตอนจบก็ทั้งยิ้มทั้งน้ำตาไหล มันให้ความรู้สึกที่ทั้งอบอุ่นและอึดอัดไปพร้อมกัน ตั้งแต่ซีซั่น1ถึง7เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครอย่างคลาร์กเบลลามี่และออกเทเวียที่พวกเขาเติบโตขึ้นอย่างมากจนกลายเป็นผู้นำของมวลมนุษยชาติและนอกจากจะเป็นซีรีส์แนวไซไฟเอาตัวรอดแล้วเรื่องนี้ก็ยังแฝงไปด้วยการเมืองและความเชื่อที่เข้มข้นในตอนแรกผมก็สงสัยว่าพวกมนุษย์พื้นโลกจะเคร่งการสืบทอดผู้นำอะไรขนาดนั้นแต่พอซีซั่นหลังๆมันก็ได้เฉลยปมต่างๆออกมาทำให้เราจึงเข้าใจมากขึ้นและทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่มีเหตุผลของมันส่วนอีกหนึ่งจุดเด่นของซีรีส์เรื่องนี้ที่ทำให้ผมหลงรักคือการให้แต่ละซีซั่นมีพล็อตที่แตกต่างกันเหมือนกับว่าได้ดูหนังเอาชีวิตรอดหลายๆเรื่องซีซั่นที่ 1 เป็นการสำรวจโลกหลังจากเกิดเหตุการณ์นิวเคลียร์และเน้นไปที่การต่อสู้ของพวกนักโทษ100 คนกับกราวเดอร์พวกนักโทษต้องการแค่ที่อยู่อาศัยเพื่อเอาตัวรอดส่วนพวกกราวเดอร์ก็ห่วงอาณาเขตและพยายามขับไล่ให้ออกไปแต่พอมาในซีซั่นที่ 2 ซีรีส์ก็เผยให้เห็นถึงคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบังเกอร์บนภูเขาชื่อว่ามัลเวเทอร์คนพวกนี้ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในอากาศที่เต็มไปด้วยรังสีได้ก็เลยต้องจับตัวพวกกราวเดอร์ไปถ่ายเลือดเนื่องจากเลือดของกราวเดอร์นั้นสามารถต้านทานรังสีได้และที่ผมชอบที่สุดในซีซั่นที่ 2 นี้ก็คือเบลลามี่ซึ่งเรียกได้ว่าเบลลามี่นั้นเป็นเดอะแบกเลยก็ว่าได้จากตัวละครที่ผมไม่ค่อยชอบมากนักเพราะดูเหมือนจะเป็นตัวร้ายมากกว่าตัวดีแต่ในซีซั่นนี้กลับกลายเป็นว่าชอบเบลลามี่สุดๆไปเลยครับแถมพวกดีอาร์กับกราวเดอร์ก็ยังมาร่วมมือกันเพื่อหาทางเอาชีวิตรอดจากมาเวเทอร์ซึ่งแม้ว่าพวกมาเวเทอร์จะทำเรื่องที่โหดร้ายแต่ที่ทำไปทั้งหมดก็เป็นเพราะสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ต้องการจะเอาตัวรอดซึ่งก็ไม่ใช่ทุกคนในมาเวเทอร์ที่จะเห็นด้วยกับผู้นำเพราะมีพวกมาเวเทอร์บางส่วนได้หันมาช่วยเหลือคนที่ถูกจับมันแสดงให้เห็นถึงการดิ้นรนและคุณค่าของความเป็นคนที่แม้ว่าพวกเขาเองก็อยากจะมีชีวิตอยู่รอดแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากทำร้ายเพื่อนมนุษย์คนอื่นส่วนในซีซั่นที่ 3 เรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่มีการออกทะเลเกิดขึ้นเพราะดันเอาเรื่องของเทคโนโลยี AI เข้ามาเกี่ยวข้อง ต้องยอมรับว่าในตอนแรกผมก็รู้สึกเบื่อและหมดสนุกกับเรื่องนี้แต่พอฝืนดูต่อไปสักพักกลับกลายเป็นว่าเริ่มชอบมันเพราะมันไม่ได้ยัดบทเข้ามาดื้อๆทุกอย่างล้วนแต่มีการปูเนื้อเรื่องเอาไว้อยู่แล้วตั้งแต่ขั้นตอนพิธีกรรมของการแต่งตั้งผู้บัญชาการกราวเดอร์ว่าทำไมพวกเขาถึงต้องทำแบบนั้นการกระทำทุกอย่างมันล้วนแต่มีที่มาที่ไปและเนื้อเรื่องก็เริ่มเชื่อมโยงกันเรื่อยๆจนมาจบด้วยการต่อสู้กับ AI ที่เข้ายึดร่างของผู้คนแม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะแหวกแนวกว่าซีซั่นก่อนแต่ก็ยังได้รับกลิ่นอายของซีรีส์เรื่องนี้อย่างครบรสก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบครับมาถึงซีซั่นที่ 4 คราวนี้พวกคนบนโลกจะต้องหลบหนีจากหายนะอีกครั้งเมื่อโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ยังเหลืออยู่บนโลกนั้นเกิดการระเบิดขึ้นทำให้คลื่นรังสีขนาดใหญ่กำลังจะแผ่ขยายมาหาคนบนโลกที่ยังรอดชีวิตพวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อหาทางรอดจากรังสีในครั้งนี้ และในซีรีส์ก็ยังได้เผยปมใหม่ให้เราเห็นเกี่ยวกับหลุมหลบภัยของลัทธิแห่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อนเหตุการณ์นิวเคลียร์ล้างโลกในครั้งแรก ราวกับว่าพวกเขานั้นรู้อนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งในตอนแรกปมนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยสำคัญกับเนื้อเรื่อง ผมเองก็เข้าใจว่ามันคงใส่มาเพื่อจะให้ตัวละครมีที่หลบภัย แต่ว่ามันกลับมีเรื่องราวมากกว่านั้น ซึ่งกว่าจะถูกหยิบมาเล่าอีกทีก็พาไปถึงซีซั่นที่ 7 ส่วนในซีซั่นที่ 5 ซีรีส์ก็ได้เพิ่มระดับความพีคมากไปอีกขั้น เมื่อหลังจากเหตุการณ์แผ่ขยายของรังสีสิ้นสุดลง จู่ๆก็ได้มียานของนักโทษลำหนึ่งเดินทางมายังโลก ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นยานมนุษย์ต่างดาว เพราะไม่น่าจะมีมนุษย์กลุ่มอื่นเหลืออยู่อีกแล้ว นอกจากพวก The Ark ที่ลงมาและพวก Grounder ที่อาศัยอยู่ก่อน แต่พอเนื้อเรื่องได้เฉลยออกมาก็ปรากฏว่าพวกเขาคือนักโทษที่เดินทางไปขุดเหมืองก่อนเหตุการณ์นิวเคลียร์ล้างโลกในครั้งแรก ดูเหมือนซีรีส์จะพยายามแถเพื่อยัดตัวละครเข้ามาเพิ่ม แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าผ่านครับ ทุกอย่างที่แถมาก็ดูสมเหตุสมผลอยู่บ้าง ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าซีซั่นนี้น่าเบื่อที่สุด แถมยังต้องมาปวดหัวกับออกเทเวียที่กลายเป็นตัวร้าย ทั้งที่ซีซั่นก่อนๆอุตส่าห์เอาใจช่วยมาอย่างดิบดี การกระทำหลายๆอย่างดูขัดหูขัดตาไปหมด ซึ่งภารกิจหลักของซีซั่น 5 นี้ก็คือการต่อสู้เพื่อชิงพื้นที่หุบเขา มันเป็นสถานที่เดียวบนโลกที่รอดจากรังสีมาได้ พอต่อสู้กันไปมาผลสุดท้ายก็จบลงที่โลกโดนทำลายอีกครั้ง ทำให้ทุกคนก็เลยต้องขึ้นยานอพยพหนีไปยังดาวดวงอื่นแทน จนกระทั่งซีรีส์ได้ทำอะไรที่เราคาดไม่ถึงอีกแล้ว เพราะมันดันมีคนกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่บนดวงดาวที่พวกตัวเอกเดินทางไปถึง แถมยังมาด้วยคอนเซปต์แปลกๆ คือผู้นำของดาวดวงนี้สร้างความเชื่อจอมปลอมขึ้นมาหลอกประชาชน เพื่อที่ตัวเองจะได้ถ่ายโอนร่างให้เป็นอมตะ ซึ่งสิ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเล่านั้นก็คือชิปแบบเดียวกับของผู้บัญชาการกราวเดอร์ที่ถูกปูเนื้อเรื่องมาตั้งแต่ซีซั่นที่ 3 ผมชอบซีรีส์เรื่องนี้ก็เพราะมันพยายามแถเรื่องราวต่างๆ จนสามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างสมบูรณ์นี่แหละครับ และในซีซั่นนี้ก็ยังคงคอนเซปต์การเอาตัวรอด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์เรื่องนี้ได้เหมือนภาคก่อนๆ แต่เพิ่มเติมคือการยกระดับความพีคมาเป็นดาวดวงใหม่ ไม่พอแค่นี้มันยังส่งต่อเรื่องราวไปถึงซีซั่นที่ 7 และเพิ่มระดับความเวอร์วังมากขึ้นไปจนถึงสามารถเดินทางข้ามจักรวาลได้ เมื่อเทียบกับสเกลของซีซั่นที่ผ่านมาแล้วเหมือนกับว่าได้ดูหนังคนละเรื่องกันเลยครับ แต่ทุกอย่างที่ถูกเล่ามานั้นดันเชื่อมต่อกันหมด ตั้งแต่ปมต่างๆที่วางเอาไว้ จนมาในซีซั่นที่ 7 นี้ค่อยๆเฉลยออกมาให้หายสงสัย โดยเฉพาะเรื่องของหลุมหลบภัยบนโลกว่าทำไมมันถึงสร้างขึ้นมา แถมยังต้องมาเจอกับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิที่สามารถกำหนดชะตาของมนุษย์ได้ โดยรวมแล้วซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าจบได้อย่างสนุกและไม่มีอะไรติดค้างคาใจอีก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือความเห็นของผมเกี่ยวกับซีรีส์เรื่อง The 100 ครับ ใครเคยดูมาแล้วชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ ส่วนตัวแล้วผมยกให้เป็นซีรีส์ที่ครบรสและลงตัว แม้ว่าบางอย่างจะดูขัดขัดฝืดฝืดๆแต่มันก็พยายามแถให้ดูลงตัวมีที่มาที่ไปจนได้ ไม่ทิ้งให้คนดูงงอยู่ในดงสับปะรด สุดท้ายนี้ก่อนจากกันรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และถ้าใครมีใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน